ตำรวจแห่งชาติกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยไฮเทคประชุมทางไกลผ่านระบบ video conference กันเลยนะครับพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริ ท่านโฆษกประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นประธานประชุมทางไกล เรื่องแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับในเทศกาลสงกรานต์โดยได้มีการประชุมร่วมกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงเก้าและก็หน่วยงาน โดยหลังจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ก็เริ่มตรวจสอบเส้นทางในพื้นที่รับผิดชอบ ว่ามีตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงได้บ้างนะครับที่จะเกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่นตรงจุดกลับรถ สี่แยกสำคัญ จุดลาดชันรวมถึงตามไหล่ทาง พร้อมกำชับว่าบริเวณไหนมีความเสี่ยงก็ให้เร่งแก้ไขทันที ซึ่งขณะนี้แก้ไขไปแล้วกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงจะพิจารณาปิดจุดกลับรถบางจุดที่เป็นจุดอันตราย แล้วก็สี่แยกเล็กๆบางจุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้น โดยเจ้าหน้าที่นะครับจะมีการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์และก็จุดพักรถ พร้อมทั้งกำชับให้กวดขันเรื่องการจำหน่ายสุรากันในจุดบริการรวมถึงการวางจำหน่ายเกินเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ โดยจะจับกุมอย่างจริงจังตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนี้เป็นต้นไป คือสุดสัปดาห์นี้แล้วล่ะ คนจะเริ่มออกเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดในเทศกาลสงกรานต์กันแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับมือกันไว้ดีๆ